สวัสดีครับอยู่กับผมเดฮูซิ่งนะครับ วันนี้รถลูกค้าเยอะมากเลย นี่ก็หนึ่งอัน อันนี้ผมมาเปลี่ยน power ใส่ power นะครับพวงมาลัย เสร็จละ อันนี้รถผมก็ ตัด fender ใส่ fender ใหม่ นี่เทปแปะไว้ แต่ยังไม่เสร็จ ก็ ทำไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบข้างในเรียบร้อย เดินไฟสายไฟใหม่หมดเลย เพราะรุ่นนี้เป็น SR ไฟ ปี 84 ก็เลยต้องแบบ เปลี่ยนเป็น GTS ก็ ทำไปเรื่อย นี่ลูกพี่ใหญ่
ครับผม สวัสดีครับผม
<laughs> ลูกพี่บิ๊กด้วยครับ วันนี้ทำอะไรรถคันนี้ครับ G35 วันนี้ทำอะไรบ้างครับลูกพี่บิ๊ก
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์
เปลี่ยนมันเครื่องน้ำมันเกียร์
เซ็นเซอร์
เซ็นเซอร์เฟืองท้ายน้ำมันเฟืองท้าย โอ้โหครบชุดเลยครับลูกพี่ พรุ่งนี้ทำอะไรครับเปลี่ยนท่อ ป๊าด นี่ ลูกพี่บิ๊กเขาได้รถมาใหม่ครับ G35 ตอนนี้มี2คันแล้วครับ แก๊งนี้2คนคนนี้ก็มี G35 คนนี้ก็มีครับ ตอนนี้รออีกคันหนึ่ง
ชอบแบบสายดุสายดุ
คันหนึ่ง คันนี้กำลังซ่อมอยู่ พอดีผมมีอะไรเก่ารถเก่าผมจะมาใส่คันนี้ เพราะว่า คันนี้เขาเจาะรู
ผมจะเปลี่ยนใหม่เหมือนกันรถคันนี้
มา แล้วก็แต่ของผมไม่มีรูนะครับ ผมไม่มีรู
เพราะยังไงผมขายอยู่แล้ว เพราะว่ามันเตี้ยมาก
นี่ครับ
ผมไม่ชอบรถเตี้ยเพราะผมชอบแบบ ใหญ่ๆอ่ะ
นี่กระเทยแห่งวงการ
คนดังครับคนดัง
ซื้อรถมา
โสดนะ
ซื้อรถอะไรมานะครับออดี้
A4 Turbo ครับ
เทอร์โบด้วย
A4 เอ้าไง
เป็นไง
1.8 Turbo
มันมีปุ่มเทอร์โบให้กดเดี๋ยวไม่ได้ใช้หรอก
ยา
ไม่ธรรมดาเว้ยขอดูโบหน่อย
ไม่ธรรมดาครับ
เฮ้ยเบ
ขอดูหอยหน่อย
สักรอบดิปึ๊บ
กระ เทยชอบเทอร์โบ
ขอดูหอยหน่อยหอยใหญ่หอยเล็กเนี่ย
ไหน
เอาจริงๆกระเทยไม่ชอบหอยนะ
เฮ้ย
หอยตรงไหน
กระเทยชอบหลัง
มงเหลืองเหรอ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้
รถแข่งดี
ยเสียวเสียว
ไหนวะเทอร์โบใหญ่วะ
โอ้ย
นี่หอยนี่หอยอยู่นี่หอยอยู่นี่
ไหน
นั่นไง
ไหนขอดูหอยหน่อยดิ
หอย
ไปดูหอยก่อน
เฮ้ยมีหอยอีกอันเดียว
มี
ไหนอะไรวะ
สี่นี่เขียนว่า quattro แปลว่าสี่มีอันเดียวเหรอ
ไหนดูหอย
ไม่สี่สูบไง
สี่สูบนะ
สี่สูบเทอร์โบหอยเดียว
เห็น quattro
หอยอยู่ไหน
นี่หอยอยู่นี่ข้างในอ่ะ
ป้ามีหอยด้วย
ดูแค่นี้
โอ้โห
พี่บอมสั่งอันนี้ผมหน่อยดิ
ป้าเสียใจดิมีหอยอ่ะ
เท่า <laughs> ดีใจเลยดิ
ถ้ารู้ว่ามีหอยเขาไม่เอามาหรอกเนี่ย <laughs> ถ้ารู้มีหอยจะไม่เอาใช่ไหม ฮะถ้ารู้มีหอยไม่เอาอะเนี่ย
เฮ้ย ขโมยใส่ของได้นี่หว่าเฮ้ย
ฮะ
เนี่ย ถ้าใส่สโนว์บอร์ดใส่อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมี
ใช่
roof ด้วยมี roof ด้วย
โอ้โ
เฮ้ยเอาละสนิม
เดี๋ยวเปิด
โอ
ห
ให้ดูเปิดให้ดู
สนิม
้ย
ไม่ธรรมดา
สนิมจะตาม
เฮ้ยเบิ้ลนี้มันปิ้วปิ้วอ่ะ
เว้ย ฟังเสียงหอยหน่อยดิ
ขอเสียงหอยหน่อย
ฟังเสียงหอยหอนหน่อยดิมันจะหอนไง
ระเบิดนี่เลย ไม่สตาร์ท ปัญหาคือ เอ้า มึงได้เปิดรถเหรอ
บอก
สตาร์ทเครื่องให้สตาร์ทเครื่องจะฟังเสียง
ฟังเสียงหอยฟังเสียงหอย
อ๋อฟังเสียงหอย
หอย
โอ้พวกมึงเขางงหมด
โอ้ขับรถยุโรปนี่ เบิ้ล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 
เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย
นั่นแน่
ได้
ใส่วาล์วไอ้นั่นหน่อยนะ
blow valve
โบวาล์ว
เห็นไหม
เฮ้ยขับหน้าขับหลังเนี่ยคันนี้ ขับหลังอ่ะ ขอสักทีดิ
เฮ้ยควาตัวขับสีเปล่า
ฮะ
มีขับเสียบสี่ล้อเปล่าเนี่ยควาตัวเนี่ยสี่ล้อ
อ้วนอ้วนไทยด้วย
เอ้ยอย่า
เฮ้ยเบ
เฮ้ยก้อนหินโดนรถเขาไอ้บ้า
รถยังไม่โอนไอ้เบ
อะไร
ใจเย็น
ไปข้างนอกไอ้เบ้อย่าไปนี้ก้อนหินไม่โดนรถเขา เฮ้ยไม่มีสติ๊กเกอร์นะไอ้สติ๊กเกอร์มีพรบหมด
สติ๊กเกอร์ไม่มีพรบหมดไม่มีที่อะไรเลยนะอยากเดียว
เนี่ย พรบไม่มี ไม่รู้สวิตได้ยังไม่รู้ แค่ bumper กับไฟรั่วไม่สวิตเลยรถไม่มี
ก็ถือว่าชนแล้วไง เราไม่รู้มันซื้อมา 2,300อ่ะ
เอ้ยไม่ได้ มันสี่ล้อ มันสี่ล้อมันสี่ล้อไม่ได้ไม่ได้ รถสี่ล้อ เฮ้ยสี่ล้อสี่ล้อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นิดเดียวนิดเดียวหอยเล็กหอยเล็ก
หอยมันเล็กหอยมันเล็ก
แม่งไม้เหล็ก11แสนแล้วอ่ะ
แตกเลย
เฮ้ยที่วางแก้วสวยว่ะมันปะวะ
ของมาหมดเลย
ไหน
ไม่รถกดทับได้เลย เทอร์โบเล่นเทอร์โบเดี๋ยวเล่นเทอร์โบ
ไม่รู้อะไรทำเทอร์โบเราไม่รู้แค่รู้มันโอเคก็เลย
เฮ้ยดูเฮ้ยเปิด เปิด สไตล์ใหม่สไตล์ใหม่สไตล์ใหม่
จับงี้นี่ ไฟไม่เท่ากัน รถสาวเวทดี
เดี๋ยวเฮ้ยแค่ชนตรงนี้นะสร้างวิวเลยอะ แปลกมากเลยอะ ดูเทอร์โบฟังเสียงดับ
ใช้ได้ใช้ได้
ดึงต้องดึงนี่หรอมันเปิดได้หรอ
เดี๋ยวดูดิ
เปิดตรงตรงครับ
ดึงไงวะ
ไปจบ ก็ ใกล้มืดแล้วเราก็รีบทำงานนะครับเพราะไฟไม่มี เดี๋ยวเติมมัน
บ้านเรายังใช้ตะเกียงกันอยู่เลย
เฮ้ย
อันนี้
กลัวอยู่นะ เราลดไมเลจสูงเราต้องใช้เบอร์
เนินๆหน่อย
เข้ามา เบอร์10 10W 30นะครับ มันก็จะทำให้เครื่องมันดีขึ้นหน่อย
ตัวนั้นไม่ต้องใช้กลวยมันมีไอ้นั่นอยู่แล้ว
เราใช้ของยี่ห้อ
เรียวลอย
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 ตั้งแต่ ใช้รถมาก็ใช้ยี่ห้อนี้อย่างเดียว ตรงไม่ตรงก็ดูเอาแล้วกัน
เมาไม่เมาเดี๋ยวก็รู้
ปิดยังข้างล่าง
ยัง ไหลเต็มพื้นแล้วเนี่ย
เอารั่วดีวะ
โอ้เสียงลงข้างล่างเต็มพื้นแล้วมึง อีเวน
พอละแค่นี้พอ
เสริมเยอะ
เราจะเหลือไว้ประมาณนี้ครับ เพราะว่าจริงๆอ่ะรถมันจะประมาณนี้ เวลาเปลี่ยนใหม่ๆอ่ะมันพอเราเติมไปใหม่ๆอ่ะ ดึงสายวัดเกมา มันจะได้พอดีประมาณหนึ่ง แต่เวลาสตาร์ทเครื่องไปแล้ว มันจะดูดเข้าไปอยู่ในกอง น้ำมันเครื่องมันก็จะยุบมาประมาณนี้ แล้วมันจะ perfect ตอนนี้ก็ กำลัง ถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายอยู่ ลูกพี่ใหญ่ถ่ายให้อยู่ มาดูน้ำมัน เราใช้แต่ของ ยี่ห้อนี้อย่างเดียวครับ อันนี้น้ำมันเกียร์
น้ำมันเฟืองท้ายครับผม
อันนี้น้ำมันเฟืองท้าย ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จ ไปแฟสกัน
เดี๋ยวดูจะหมุนได้ไหม
ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับพวกผมเลยครับ
เดี๋ยวมาดูตอนจบกันอีกครับอีกรอบหนึ่ง
อยู่กับเบฮูซิ่งครับขอบคุณครับ